First Category A festival in Southeast Asia. This festival will take place from September twenty-seventh to October fifteenth, two thousand twenty-five.
Tonight, we're ready to welcome fellow filmmakers from all around the world. An epic lineup of over two hundred films. สมบัติกู fifty studios. And nineteen days of celebration.
แค่วันเดียวก็ยังดี
All in one vibrant city.
กูบ่ไปบ่ได้วะบ่ไปยังไง
Stick around. We'll show you what power in collaboration really looks like.
เตรียมตัวรับความบันเทิงได้เลยครับ
รุ่นเขาที่เป็นคน Gen X หรือ Gen Y ปลายเนี่ยคล้ายๆว่าเขารู้สึกว่ามันไม่ไม่มีความทรงจำของสิ่งนี้ ซึ่งพอมันไม่มีความทรงจำของเทศกาลภาพยนตร์เนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวเขาเนี่ยขาดซึ่งการรู้สึกว่าเขาจะเชื่อมต่อกับโลกภายนอกกับการหาทุนทำหนังจากโลกภายนอกอย่างไร เพราะว่าจริงๆแล้วเทศกาลภาพยนตร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่การเรานำหนังมาฉาย วัตถุประสงค์ของมันเนี่ยมันมีอะไรมากมายกว่านั้น มันเป็นเหมือนประตูที่จะเชื่อมให้เราเนี่ยก้าวไปสู่โลก ให้โลกเข้ามาหาเราแล้วเราก้าวไปสู่โลก เพราะฉะนั้นอันนี้มันมีความหมายสองอย่าง เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในการกลับมาครั้งนี้ สิบห้า ปีมันถือว่ามันมีความหมาย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แตกต่างไปจากเดิม อันนี้คงต้องเรียนเอาไว้ เพราะว่าเราถือว่าอย่างงานเดิมอะเราอาจจะเคยได้ยินข่าวมันมีปัญหาบ้างอะไรบ้าง
เคยรุ่งเรืองในอดีต ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นหลาย ๆ เรื่องที่ได้เคยเกิด แล้วสร้างกระแสไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นองค์บากหรือเรื่องอื่นก็ตามนะครับ แต่ว่าในช่วงหลัง ๆ นี้ก็หายไปเลย ตอนนั้นที่เราคุยกันเนี่ยก็เชื่อว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ของเราเนี่ยมีคนเก่ง มีคนรู้ มีคนมีความรู้ความสามารถ มีคนที่สามารถจะช่วยกันขับเคลื่อน ดังนั้นตอนที่รัฐบาลได้เริ่มต้นทำเรื่องเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ต้องขอบพระคุณกระทรวงวัฒนธรรม กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่เป็นกำลังหลักในการที่จะขับเคลื่อน เราเน้นว่าเราจะให้คนในแวดวงอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทั้งหมดเนี่ยมาช่วยกันเดินหน้าทำงานกันเต็มที่แรกว่าเราจะนำเอาเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติกรุงเทพมหานครกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนกับเป็นนิมิตหมาย
ผีส้นตีนมันกลับมาได้ยังไง ผีมันอาจไม่ได้มีแค่ตัวเดียวก็ได้เว้ย ต่อให้มึงบินมากูก็ไม่กลัว
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ด้วยค่ะ Power in collaboration, meaning there's power in collaborative cooperation between every department and every sector coming together to give this, revive this, and give this power once again. คำถามต่อไปนะคะ
คือประกาศไปสามวันคนส่งเข้ามาเกือบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> คือคนส่งมาเยอะมากในเอเชีย คือมันเหมือนกับว่าวงการตอนนี้มันกำลังต้องการการสนับสนุนที่มันแบบเหมือนในทุกภาคส่วนนะคะก็เลยเล่าให้ฟังว่าเออในภาพรวมของงานมันไม่ได้แค่มีแค่เรื่องของการฉายหนังมันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเพื่อจะเอื้อต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทย
รับอันดับหนึ่งในสาขาผู้กำกับหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเรามีเวทีอย่างนี้เกิดขึ้นในบ้านเราซึ่งมันพร้อมทุกอย่างเรามันเหมือนจุดศูนย์กลางของอะไรหลายๆอย่างนะครับในภูมิภาคเราเนี่ยถ้ามันมีตรงนี้มันทำให้น้องๆหรือคนที่ไม่เคยมีโอกาสเริ่มได้เห็นโอกาสเริ่มได้เข้าใจว่าเราทำอะไรกันอยู่คือพี่ๆที่จัดงานหรือพี่ๆที่คร่ำหวอดในวงการที่เห็นโลกเยอะๆเนี่ยบางทีได้รู้อยู่แล้วแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เรียนเชิญทั้งสามท่านอยู่บนเวทีต่อก่อนนะคะลำดับต่อไปค่ะต้องให้เกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีด้วยค่ะและต้องขอเรียนเชิญผู้แทนสมาคมนักแสดงแห่งประเทศไทยขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีค่ะเรียนเชิญค่ะ The festival will also include the ตลาดหนัง Film Project Market, master classes conducted by leading international directors, and opportunities to engage with fans and abroad.